สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้ป้าจะมา สาธิตวิธีล้างไอ้เนี่ยอาเว่นนะนะ อันนี้ อันนี้น้ำยานะไปซื้อมาใช้ได้เลยดีมากเลย เนี่ย เหล็กนะเอาเหล็ก มีถุงมือให้ด้วยคู่หนึ่ง เนี่ย เอาเหล็กเอาเหล็กมันออกมาเหล็กที่วางตะแกรงอะตะแกรงตะแกรงวางของอะนะมันจะมีใบบอกอยู่ เนี่ย เดี๋ยว เนี่ยมันจะมีถุงนี้ให้ใบหนึ่ง เนี่ยถุงอย่างเงี้ย แล้วมันมีน้ำเป็นขวดแบบขวดทิ้งไปแล้ว เราเอาเอาตะแกรงใส่เข้าไปในถุงเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำเทลงไป ทิ้งไว้คืนหนึ่งมันจะมีเนี่ย ในเทสโก้ก็สามปอนด์กว่านี่ป้าซื้อมาจากปอนช็อปแต่ถุงมันปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยทิ้งไว้คืนหนึ่งเมื่อวานดำปื้อเลยเนี่ย แต่มันก็ยังมีอันนี้อยู่เดี๋ยวป้าจะขัดหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องออกแรงมาก จะให้ดูยังไม่ได้ละยังไม่ได้นั่นแต่ขัดแป๊บเดียวก็ออกหมดแล้ว เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะเมื่อวานเนี่ยเป็นทั้งอันเลย เนี่ยเป็นอย่างนี้ทั้งอันเลยนี่มันน้ำมันไม่ถึง น่าจะ น้ำยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวนะ เปิดก๊อกน้ำก่อน หรือยัง ได้แล้ว ออกแล้ว เดี๋ยวป้า ราดน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวกระเด็นโดนหน้าโดนตา ราดน้ำน้ำยาออกก่อน นี่นะ แต่ป้าก็จะเอา ปักไม้ถูมันหน่อย เนี่ยออกแล้ว นะ เมื่อวานจะ ดำอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยแตะแตะก็หลุดแล้วนะ หลุดแล้ว เนี่ย เนี่ย แต่อันนี้ หลุดแล้ว เปื่อยเลย ยังไม่ต้องมานั่งขัด ป้าซื้อมาจากปอนช็อปเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เนี่ย ตะกิดนิดนิดหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่ต้องถูอะไรมันมากมายเลย เปื่อย แต่น้ำยามันคงแรงนะดูแล เนี่ย ไปหาซื้อได้เลยเนี่ย เมื่อวานดำปื้อแดงหมดเลย น้ำมันทั้งนั้น ไม่ต้องห่วงเรียม คืนเดียว ข่าวมันไหม้เลยไหม จะราดน้ำให้ดู เอามือลูบๆกันหลุดแล้ว มานั่งขัดพอดี เนี่ย เนี่ย ดูใหม่ไหมเหมือนใหม่เลย นะ เห็นไหม เนี่ย จะให้ดูนะกล่อง คือน้ำยาเนี่ย เพื่อนๆไปซื้อได้เลยนะลูกหลาน เนี่ย กล่องอย่างนี้นะ เนี่ย ถ้าเทสโก้ก็สามปอนด์ฝ่าแต่นี่ป้าซื้อมา ป้าซื้อมาแค่ปอนด์หนึ่งปอนด์ช็อปไง ออกดีมากเลย เนี่ย ไปเลยนะไปซื้อ ซื้อมาเลย เขาจะมีถุงถุงอันนี้ให้เราด้วยเนี่ยในกล่องเนี่ย เนี่ยแล้วก็เอาน้ำยาเห็นไหมเห็นน้ำมันไหมเนี่ย น้ำมันเนี่ยน้ำมันทั้งนั้นที่เราอบ ใน ในตู้อบ เนี่ยเอาเวิร์ดน่ะ เนี่ยแล้วก็เรามันก็มีรูดปากด้วย ใช้ดีใช้ดี ใช้ดีบอกต่อเนี่ยมีประโยชน์ เนี่ย เห็นไหมน้ำ ออกมาจากไอ้ไอ้พวกตะแกรงพวกนี้ทั้งนั้นเลย ไปหาซื้อใช้เลยนะ มีทุกที่ อืม เดี๋ยว ขัดนี่อีกหน่อย มา ขาว ใสเห็นไหม เหมือนไหม้เลย นี่ อันนี้คงไม่โดน ไม่ออกนะ ไม่โดนน้ำไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันไม่ถูกมันจะออกไหม ต้องระวังตา เพราะมันคงแรงอะ นี่นี่ จะให้ดูนี่มันไม่ถูกไม่ถูกน้ำยานะมันไม่ออกเนี่ย ก็ป้าก็จะไว้อย่างนี้ก่อน โอ้แกะออกอยู่ อ๋อแกะออก อืม อันนี้ไม่ออก มันไม่ถูกน้ำยาไงมันเลยไม่ไปธรรมดามันจะเป็นอย่างเงี้ยดำดำเนี้ย เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยไปซื้อไอ้นี่มาใช้เลย ป้าก็ไว้อย่างงี้เดี๋ยวงวดหลังงวดหน้าป้าทำใหม่ ค่อยขัด อันหนึ่งอันสุดท้าย เนี่ย โอ้ นิ้วหลุด <laughs> อันนี้ข้างมันไงเนี่ยข้างสองข้าง สองข้างมัน แล้วก็เอานี้เอาอันใหญ่นี้มันอันพาด นี่เห็นไหม ป้าก็ได้ ได้เอาเวิ้นใหม่เห็นไหม ไม่เอี่ยม นี่แหละ มีอะไรดีๆอยากมาบอก นะอย่าลืมนะยี่ห้อนี้นะจ๊ะ นี่ มีถุงให้ด้วย เนี่ย เดี๋ยวดูน้ำมัน หลายวันหลายเดือนเนี่ย เห็นไหม ลูกสาวเขาบอกป้ามาป้าทำมาหลายหนแล้วแหละ อืมลูกสาวก็ชอบทำความสะอาดบ้านไง นี่นะอย่าลืมนะ เนี่ยไปเอามาใช้เลยไม่ต้องมานั่งขัดมาก่อนป้าก็ขัด ขัดกว่าจะออกนะ ล้างมือก่อน เสร็จแล้ว เท่านี้นะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะ เจอกันคลิปหน้า นี่มาล้างหลังบ้านเอามามาล้างน้ำออกเห็นไหมง่ายตายไม่ต้องมานั่งขัด ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ป้าด้วยนะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามป้า เอออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เดี๋ยวป้าพักเนี้ยป้าเขายังช่วยป้าทำคลิปบ่อยอยู่ บาย